สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้แล้วนะครับวันนี้ Mercedes-Benz ครับรถมือเดียวป้ายแดง Benz C200 สวยกิ๊บเลย ไมล์น้อยเพียง190,000เท่านั้นเอง รถสวยครับขับแล้วดูดีหรูหราพร้อมเอาไปใช้ต่อได้เลยครับสภาพดีมากเจ้าของดูแลอย่างดี ไมล์น้อยครับไมล์แค่190,000สีบรอนซ์ทองสวยงามสีสันเงาฉ่ำทั้งคัน Benz C200 Kompressor ครับปี 02 เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ M111 ฝาแดง 2000 CC บอดี้ดีสีสวยรอบคัน เครื่องฝาแดงครับขับดีวิ่งดีห้องเครื่องเดิมๆตัวเครื่องเดิมๆเกียร์ออโต้ครับระบบเบรก ABS มีแอร์แบ็กให้ 6 จุดเลยนะครับ สวยงามสะอาดตาครับสภาพดีมากภายในเบาะปรับไฟฟ้าเป็นเบาะหนังแท้ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้ได้ครบ ราคาเพียง 159,000 บาทเท่านั้นครับขายเงินสดครับ 159,000 บาท เครื่อง 2,000 ซีซีเกียร์ออโต้ 4 สูบใช้น้ำมันล้วนๆครับเบนซิน 9195 มีระบบ cruise control ด้วยครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะปรับไฟฟ้า memory คู่หน้าเล่มเอกสารคู่มือ quick service อยู่ครบกุญแจรีโมทอยู่ครบเลยครับ วิทยุเดิมติดรถภายในลายไม้ทั้งคันสวยหรูเดิมๆโรงงานประตูระบบเซ็นทรัลล็อกใช้ง่ายปกติ ด้านหน้ามีไฟตัดหมอกให้ด้วยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้า เบาะสวยมากห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับสมบูรณ์ไม่ขาดไม่ยุบไม่แฟบเบาะฟูๆเลยเล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษี68นะครับสิงหา68ใช้กันยันปีหน้าเต็มปี ท่านใดสนใจสามารถไปดูไปทดลองขับกันได้พิกัดดูรถอยู่นิมิตใหม่โรงพยาบาลคลองสามวากทม เบอร์โทรและ ID Line เจ้าของตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อโดยตรงได้เลย 159,000 บาทครับสวยครบคุ้มสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ